เดี๋ยววันนี้มาติดแอร์นะครับงานโครงการนะครับเป็นหมู่บ้านเดี่ยวนะครับตอนนี้ นี่ครับทีมงานเรานะครับ วันนี้ก็มีงานเก็บนะครับ2เครื่องแล้วก็ จะมีติดแอร์นะครับ wall type 4ทิศทางนะฮะไม่ใช่4ทิศทางครับเป็นแอร์ ผนัง1ชุดนะครับ คอยร้อนติดตั้งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาใส่ท่อนะครับแล้วก็จะ เดินท่อแอร์นะฮะตอนนี้ครอบรางตีไปแล้วท่อทิ้ง แต่ยังไม่ได้เข้าแฟร์เข้าอะไรนะครับ แล้วก็จะมีติดเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกัน นะฮะเป็น แอร์ผนัง ต้องอยู่ ก็ห้องนี้ก็จะติดเป็นขนาด 13,000 BTU นะครับของไดกิน รหัสนะครับเป็น FTM 13 PV2S นะครับ ก็ ติดกึ่งกลางห้องนะครับห้องเล็ก คอยเย็นก็จะติดตำแหน่งนี้ center ตรงนี้ครับ ส่วนคอยร้อนเราจะเจาะ ออกมาด้านหลังนะฮะแล้วก็จะขึ้น ด้านบน ข้ามบัวไปก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับคอยร้อนเดี๋ยวเจาะทะลุเดี๋ยวจะ ขอไปถ่ายภาพให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวแกะดูก่อนนะครับ มาดูแอร์นะครับตัวนี้เป็นรหัสนะครับ เป็น FTM 13 PV2S นะครับเป็น แอร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นธรรมดา Fixed Speed นะครับไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็สวยนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ก็มีพื้นฐานครับก็จะมีรีโมทนะครับมีรีโมทให้ มีคู่มือการใช้งานแล้วก็มีแท่นรับรีโมทนะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามายึดเพจกันก่อนนะครับ อันนี้มาดูความยาวนะครับของแอร์นะครับ อยู่ที่ประมาณ 76 นะครับเซนแล้วก็ ด้านความหนานะครับความกว้าง อยู่ที่28 27 28 เซนนะครับตัวนี้28 เซน ตัวเล็กนะครับ เหมาะสำหรับที่จะติดพื้นที่ที่มันแคบๆหรือเป็นงานบิวนะ ครับ อันนี้เราก็ mark จุดแล้วก็ยึดเพจเรียบร้อยนะครับ ก็จะใช้เกลียวปล่อยประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 7 ถึง 10 ตัวนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ mark รูที่จะ เจาะ hole saw นะฮะ เอาท่อแอร์กับระบบน้ำระบบไฟออกไปนะครับ เนี่ย
ส่งผนังนี้เขียว
งานด้านนอกก็เป็นงานเตรียมท่อที่จะขึ้น เนี่ยติดตั้งนะฮะ โดยช่างผู้ชำนาญการนะครับ <laughs> นี่เสน่ห์แอร์นะครับ ติดต่องานได้ครับ ทีมงานเดียวกัน วอไทยสี่ทิศทาง แอร์ดักรับหมดนะครับ โครงการ นี่ฮะ เป็นงานดัดนะครับ ดัด step เดียว ไม่ได้งานแล้ววันนี้ถ่ายรูป อันนี้ก็เสร็จแล้ว ต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วแหละ
ไม่น่าเชื่อ ดับเป๊ะครั้งแรก
มาดูในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับ ตอนนี้ก็เรายึดขาแล้วนะฮะ ขาแขวนแล้วก็ตีรางครอบท่อนะครับ ยกหลบบัวให้นะครับ ลงไปด้านล่าง ที่เจาะมาจากผนังนะเดี๋ยวไปถ่ายจากด้านล่างขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ นู่นเลย ท่อลำทิ้งก็จะเจาะออกตรงนี้ครับ แล้วก็ปล่อย ลงด้านล่าง ก็เสร็จแล้วก็เป็นงานเตรียมท่อนะครับที่เราดัดไว้ เป็นงานดัดนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ปิดเข้าแฟร์ปิดรางแล้วนะครับ ก็เหลือด้านล่างนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว อันนี้ไฟก็ตีไปด้านล่างนะครับ ใส่รางครอบ ก็กำลังวัดกันอยู่นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ นะฮะคอยเย็น เหลือดับปิดรูนะฮะ แล้วก็ขึ้นข้างบน ชึบ ตอนนี้เรากำลังแวะกันอยู่ฮะตอนนี้ ก็ ถือว่าได้นะครับ เดี๋ยวก็จะเช็ครั่วครับสัก10 นาทีฮะแล้วก็จะปล่อยน้ำยาเดินเครื่องนะฮะ นี่ฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหน้างานฝั่งนี้อีก2เครื่อง นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเก็บงาน ตัวนี้ใส่ยกหลบให้นะครับ ก็ สนใจผลงานติดต่อได้นะครับ ฮะเบอร์โทรติดต่อครับหลังเสื้อเลย ขายงานช่วงนี้ ช่างร้อนเงินกัน <laughs> ตัวนี้เป็นไฟนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> ลายน้ำทิ้งนะกับท่อไฟ ตัวนี้จะเป็นเจาะออกมาจากด้านนอกนะฮะจากคอยเย็นแล้วก็ ใส่งอ แบนนะครับ แล้วก็เป็นหยกเป็นไม่ใช่เป็นหยก เป็นยกหลบบัวนะครับ เป็นงอฉากขึ้นมา ถ่ายใกล้ๆให้ดูครับนะ ตัวนี้จะเป็นคานบัวของบ้านนะครับ นี้ยกให้ลูกค้าเผื่อมีการต่อเติม บริเวณตัวนี้ฮะ จะได้ไม่ต้องเสีย ตังค์ซ้ำสองนะ ก็ครั้งเดียวจบเลย ก็ เก็บงานได้หมดแล้วนะครับ สายไฟยางรับแรงเครื่องก็ใส่ฮะ ยางรับ ยางแท่นเครื่องก็ใส่ ไปดูอีกชุดหนึ่งฮะ ดูอีก2ตัว หน้างานก็ติดชั้น2ทุกเครื่องนะครับนี่ก็ชั้น อันนี้เมนไฟนะครับตีขึ้นมาใส่รางครอบ สองเครื่องเลยอันนี้ตัวล่างนะครับ เป็นของไดกินทั้งหมดอันนี้เป็นชุดบน เก็บงานได้หมดแล้วนะครับ